EP.135 เงาในกระจกเก่า ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ที่ห่างไกลจากตัวเมือง มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมทุ่งนาเงียบสงัด บ้านนั้นรกร้างมาหลายสิบปี คนในหมู่บ้านเล่ากันว่า เดิมเจ้าของบ้านเป็นครอบครัวคหบดีที่ร่ำรวย แต่ลูกสาวคนเดียวของตระกูลเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุภายในห้องนอน เธอตายอยู่หน้ากระจกเก่าใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ริมผนัง กระจกนั้นเป็นของเก่าที่สืบต่อมาหลายรุ่น ใครที่เคยอยู่ในบ้านต่างเล่าว่า ยามค่ำคืน หากเผลอมองเข้าไป จะเห็นเงาเคลื่อนไหวช้าลึกอยู่ด้านใน มันไม่ใช่เงาของตัวเอง และไม่ใช่การสะท้อนธรรมดา คืนหนึ่ง มนัส หนุ่มวัย 20 ต้นๆ ที่เพิ่งย้ายกลับจากในเมืองเพราะตกงาน ได้มาขออาศัยอยู่ที่บ้านร้างหลังนี้ เขาไม่ได้เชื่อเรื่องเล่าผีสางอะไรนัก เพียงแต่เห็นว่าบ้านใหญ่ยังพออยู่ได้ จึงตั้งใจซ่อมแซมเล็กน้อยใช้เป็นที่พัก คืนแรกที่มนัสอยู่ เขาเดินตรวจรอบบ้านด้วยไฟฉาย ฝุ่นจับหนา กลิ่นชื้นอบอวล แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดมองคือ กระจกเก่าใบใหญ่ในห้องนอน เฟรมไม้สัก แกะสลักลวดลายมังกร แต่มีรอยแตกยาวตรงมุมขวาบนเหมือนสายฟ้าฟาด เขาลองเช็ดกระจกด้วยผ้าเก่า เงาของเขาปรากฏขึ้นคลุมเครือ ทว่าข้างหลังกลับมีเงาผู้หญิงผมยาวยืนก้มหน้า มนัสหันขวับไป ไม่มีใคร หันกลับมาอีกที เงานั้นหายไป แค่ตาฝาด เขาบ่นกับตัวเองก่อนจะลากฟูกเก่าๆ มาปูนอน แต่ยิ่งดึกเสียงบางอย่างกลับดังขึ้นจากกระจก ก๊อก ก๊อก เหมือนมีใครเคาะจากด้านใน มนัสสะดุ้งลุกขึ้นมอง กระจกสะท้อนห้องมืดๆ ของเขา แต่ตรงมุมที่แตก เงาผู้หญิงปรากฏอีกครั้ง คราวนี้เงายกมือขึ้นแตะกระจกเหมือนขอออกมา เสียงกระซิบเบาราวสายลมดังขึ้น คืนเงาให้ข้า มนัสใจเต้นแรง รีบคว้าไฟฉายฉายใส่กระจกทันที ภาพนั้นหายไป เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นความคิดเล่นงานเพราะความกลัว คืนต่อๆ มา เหตุการณ์รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางคืนเขาตื่นมาเจอเงาตัวเองในกระจกยิ้ม ทั้งที่ตัวจริงไม่ได้ยิ้ม บางครั้งเงาเดินออกมาจากกระจกช้าๆ แต่พอหันไปดูตรงๆ กลับไม่มีใคร จนในที่สุด มนัสเริ่มได้กลิ่นเหม็นคาวคล้ายเลือดในห้อง ทั้งที่ห้องว่างเปล่า ชาวบ้านแถวนั้นเตือนเขา อย่าไปส่องกระจกนั้นตอนเที่ยงคืนเด็ดขาด มันไม่ใช่แค่เงา มันคือวิญญาณเด็กสาวที่ยังไม่ไปไหน มนัสไม่เชื่อเต็มร้อย แต่ความอยากรู้มีมากกว่า คืนนั้นเขาจุดตะเกียงนั่งรอให้ถึงเวลาเที่ยงคืน และจ้องกระจกโดยไม่ละสายตา เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในชุดขาว ค่อยๆ เงยหน้าขึ้น เผยดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ ริมฝีปากแซะยิ้ม และเงาในกระจกยื่นมือทะลุออกมา คว้าข้อมือมนัสไว้แน่น ความเย็นเยียบแล่นเข้าสู่กระดูก ร่างเขาแข็งทื่อ ขณะที่เสียงกระซิบดังชัดในหัว อยู่แทนข้าในกระจก เงาในกระจกยิ้มก่อนดึงเขาเข้าไปข้างใน รุ่งเช้า ชาวบ้านที่เดินผ่านมา เห็นบ้านร้างเงียบสงัดเหมือนเดิม กระจกเก่าใบเดิมตั้งอยู่ที่ห้องนอน แต่เมื่อใครเดินผ่านและเผลอสบตากับมัน ก็จะเห็นเงาหนุ่มหน้าซีดยืนอยู่ข้างใน กดหน้าลงกับกระจกเหมือนร้องขอให้ช่วย หลังจากคืนนั้น มนัสหายตัวไป ไม่มีใครพบร่างของเขาอีกเลย บ้านไม้เก่าที่รกร้างยังคงยืนเงียบอยู่ริมทุ่งนา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเริ่มสังเกต กระจกเก่าใบเดิม ไม่ว่าผ่านไปกี่วัน ใครก็ตามที่เผลอมองเข้าไปในกระจก จะเห็นเงาหนุ่มหน้าซีดยืนเบียดอยู่ด้านใน ดวงตาเบิกกว้างราวกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ มือสองข้างตบกระจกดังปังปัง เหมือนอยากหนีออกมา ศรีนวล หญิงวัยกลางคนในหมู่บ้าน เป็นคนแรกที่กล้าเล่าประสบการณ์ตรง เธอเดินผ่านบ้านร้างในคืนเดือนดับ ได้ยินเสียงผู้ชายร้องแผ่วๆ จากในบ้าน ช่วยด้วย เธอเหลือบตาไปเห็นเงาในกระจก ขยับริมฝีปากเรียกชื่อเธอออกมา นวล หญิงคนนั้นวิ่งกลับบ้านแทบขาดใจ วันต่อมาล้มไข้สูง และเผลอพูดถึงเงาในกระจกไม่หยุด ความหลอนลามไปทั่วหมู่บ้าน เด็กๆ ถูกห้ามไม่ให้เข้าใกล้บ้านร้าง แม้กระทั่งกลางวัน เพราะบางครั้งก็มีคนเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ในกระจก แทนที่จะเป็นมนัส และน่ากลัวไปกว่านั้น บางคืนทั้งคู่ยืนอยู่ในนั้นพร้อมกัน ชายหนุ่มหน้าซีดกดมือกับกระจก หญิงสาวผมยาวยิ้มแซะ ดวงตาขาวโพลนเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนเงา ไม่นาน สมพร พระหนุ่มวัดใกล้หมู่บ้าน ได้ยินเรื่องนี้ จึงตัดสินใจเข้าไปสวดมนต์ปรับที่ตรงบ้านร้าง แต่เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป กลับได้กลิ่นเหม็นคาวเลือดโชยแรง ระหว่างที่เขาสวด เสียงหัวเราะผู้หญิงดังสะท้อนออกมาจากกระจก ฮ่าฮ่า เขาอยู่ในนี้แล้ว ไม่มีใครพาเขาออกไปได้ พระหนุ่มพยายามเพ่งสมาธิ กำพระไว้แน่น กระจกนั้นสั่นสะท้านราวจะระเบิด แต่ทันใดนั้น เงาของมนัสก็ถูกลากหายลึกเข้าไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเงาหญิงสาวที่แซะยิ้ม และเอานิ้วชี้แตะริมฝีปาก อย่าบอกใคร เสียงนั้นทำให้สมพรแทบหมดแรง เขารีบออกจากบ้านทันที และไม่เคยย่างกรายเข้าไปอีกตั้งแต่นั้นมา บ้านไม้หลังนั้นถูกเรียกว่าเรือนเงา ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและหลีกเลี่ยงทางนั้นยามค่ำคืน บ้างก็เล่ากันว่า หากใครจ้องกระจกนานเกินไป เงาของตนเองจะค่อยๆ หายไปทีละน้อย จนวันหนึ่ง ตัวจริงก็จะสูญหายไปจากโลก เหลือเพียงเงาที่ติดอยู่ในนั้นแทน กาลเวลาผ่านไปหลายเดือน บ้านไม้ร้างเริ่มพังทรุด หลังคารั่ว ฝาไม้หลุดเป็นช่อง แต่กระจกเก่าใบเดิมกลับยังคงตั้งตระหง่านอยู่ในห้องนอน เหมือนมันไม่อาจผุพังตามกาลเวลาได้ วันหนึ่ง ลุงบุญมา คนเก็บของเก่าจากต่างหมู่บ้าน ได้เดินผ่านมา เห็นเฟรมไม้แกะลายงามของกระจกนั้น จึงแอบยกออกไปขายให้พ่อค้าของเก่าในตัวอำเภอ เขาไม่ได้สนใจคำเล่ารือ เพียงคิดว่าเป็นของโบราณมีราคา กระจกเก่าจึงถูกขนไปยังร้านค้าเก่าแก่กลางตลาด พ่อค้าตั้งมันไว้หน้าร้านเพื่อเรียกลูกค้า แต่ตั้งแต่วันแรกเรื่องแปลกก็เกิดขึ้น หญิงสาวที่มาซื้อของในตลาดเผลอสบตากับกระจกแล้วกรีดร้อง เธอเห็นมนัสหนุ่มที่หายตัวไปกำลังเคาะกระจกขอความช่วยเหลือ แต่พอหันไปมองอีกครั้งก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นอกจากเงาของตนเอง ไม่กี่วันต่อมาพ่อค้าของเก่าเริ่มฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นหญิงสาวชุดขาวนั่งหวีผมหน้ากระจก เสียงหวีเสียดสีกับเส้นผมยาวดำสนิทชวนขนลุก และทุกครั้งที่เธอหันมา มักมีเลือดไหลออกจากตา ข่าวกระจกอาถรรพ์แพร่ไปทั่ว คนเริ่มพูดกันว่า หากใครมองนานเกิน 1 นาที เงาจะไม่ตรงกับการเคลื่อนไหวของตนเอง แต่จะยิ้ม แซะ หรือก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เหมือนจะก้าวออกมา จนในที่สุด กลางคืนหนึ่ง พ่อค้าของเก่าถูกพบตายในร้าน ดวงตาเบิกโพลง มือนิ่งชี้ไปที่กระจก ขณะที่บนผิวกระจกปรากฏรอยมือเปื้อนเลือดหลายสิบรอย เหมือนพยายามจะปีนออกมา หลังเหตุการณ์นั้นมีพระอาวุโสจากวัดใหญ่ ถูกนิมนต์มาทำพิธีเผากระจก แต่เมื่อไฟลุกโหมกลับดับลงเอง ราวกับมีใครบางคนเป่าดับจากด้านใน พระชราหันมาบอกชาวบ้านด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า นี่ไม่ใช่กระจกธรรมดา มันคือประตูเงา วิญญาณที่ติดอยู่ข้างในจะไม่มีวันไปไหน เว้นเสียแต่ว่าจะมีเงาใหม่มาสลับแทน คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบกริบ ความกลัวปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน จากนั้นมากระจกเก่าไม่ได้อยู่ที่ร้านของเก่าอีกต่อไป ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกขนย้ายไป แต่ทุกครั้งที่มีการตายอย่างเป็นปริศนาในละแวกอำเภอใกล้เคียง ผู้คนจะพูดเสียงเบาว่า เงาในกระจกได้เหยื่อใหม่แล้ว หลังจากเหตุการณ์พ่อค้าของเก่าเสียชีวิต กระจกใบอาถรรพ์ถูกเก็บซ่อนหายไป ไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือกล่าวถึงอีก ทว่าความเงียบไม่ได้หมายความว่ามันสิ้นฤทธิ์ หลายปีผ่านไป ครูดวงแขหญิงวัยกลางคนในหมู่บ้านเก่า แอบเล่าเรื่องที่ถูกปิดมานาน เธอบอกว่ากระจกนี้ไม่ใช่ของตระกูลคหบดีที่สร้างบ้านร้าง หากแต่มาจากหมอเฒ่า คนหนึ่งในสมัยโบราณ หมอเฒ่าผู้นั้นเป็นคนเชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ด้านเงาและวิญญาณ เขาสร้างกระจกนี้ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นภาชนะกักขังเงาของผู้ที่ถูกสาป หากใครถูกส่องเข้าไปในคืนเดือนดับ เงาของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะถูกดูดเข้าไปขัง และวิญญาณจะค่อยๆสูญสลาย กลายเป็นเชลยในกระจก เล่ากันว่าลูกสาวคหบดีคนนั้นคือหนึ่งในผู้ถูกทดลอง พอเธอถูกกักไว้ในกระจก ความตายก็เกิดขึ้นในบ้าน และตั้งแต่นั้นมากระจกก็กลายเป็นที่สิงสถิตของเงาหญิง
สาวผมยาว พร้อมกับเงาของคนที่ถูกหลอกให้ส่องตามมา คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านซึ่งไม่เชื่อเรื่องผี ตัดสินใจตามหากระจกเพื่อพิสูจน์ความจริง พวกเขาแอบเข้าไปยังยุ้งเก่าในวัด ซึ่งมีข่าวลือว่าซ่อนของอาถรรพ์เอาไว้ และจริงดังว่า กระจกเก่าใบเดิมถูกคลุมผ้าดำวางอยู่ตรงกลางยุ้ง พวกเขาดึงผ้าออก กระจกสะท้อนภาพมัวมน เห็นเงาของตนเองบิดเบี้ยว และทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากด้านใน เข้ามา อยู่กับเรา เงาในกระจกเริ่มขยับ ไม่ตรงกับร่างจริง เสียงหัวเราะผู้หญิงดังสะท้อนก้อง อีกไม่นาน พวกเจ้าก็จะอยู่แทนเขา แต่ก่อนที่เงาจะทะลักออกมา พระอาวุโสในวัดได้มาถึงทันเวลา ท่านสวดมนต์เสียงดัง กำพระและไม้เท้าเคาะกับพื้น ดวงไฟในยุ้งสว่างวาบขึ้น กระจกสั่นสะท้านรุนแรง เงาหลายสิบตนกรีดร้องโหยหวนดังออกมา รวมถึงใบหน้าซีดของมนัสที่โผล่มาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนถูกดูดกลับเข้าไป พระอาวุโสเปล่งวาจาหนักแน่น ถึงเวลาแล้ว สิ้นเวรสิ้นกรรมเสียที เขายกค้อนเหล็กทุบกระจกเต็มแรง แพล่ง เสียงแตกสะท้อนก้องไปทั่วยุ้ง กระจกเก่าแหลกละเอียดเป็นผุยผง เงาดำพวยพุ่งออกมา ก่อนจะสลายหายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงความเงียบและกลิ่นธูปที่อบอวล รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพร้อมกัน พบเพียงเศษกระจกเก่ากระจายเต็มพื้น เศษเหล่านั้นหม่นดำ ไม่มีใครกล้าหยิบไปแม้แต่ชิ้นเดียว พระอาวุโสสั่งให้กวาดไปฝังลึกใต้ดิน พร้อมทำพิธีปิดผนึก จากนั้นมาหมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบ ไม่มีใครเห็นเงาแปลกในกระจกอีก แต่เรื่องเล่านี้ยังคงถูกกระซิบต่อๆ กันมาว่า หากวันใดมีใครเผลอเก็บเศษกระจกขึ้นมาไว้กับตัว วันนั้นเงาในกระจกอาจกลับมาอีกครั้ง